Hello, my name is George time My name is Nadas. Today is the book number one. Book the A B C to the set. A to Z. No secret song. The letter is A and M this year. Are you ready? Yes. Let's go. เอ็นมดเอแขนเอสขวานหรือเแล้วบบอเด็กผู้ชายบแบเตียงนอน B ีเบิร์ดนกสีแคทแมวสีอรถสีเชือกอีจีด็อกสนะ จัดปิดจดประตูอีเอข่อีอตาอีเอหูอเอแฟนพรมเอฟฟุตทา้าเอฟฟิชปาจีเก,กิร์ลเดผู้หญิงจีกันปืนจีกแก้วน้ำ ไอชเห็นแม่ไก you ่ไอชเห็นมือไอชเขาบ้านไอไอครีมไอศรีมไอไอน้ำแข็งไอไอหมึกง่ายเจเจอโอเจจังหยดน้ำเจเจแยมเคเคลูกคุณแจเคไขว่เคคิดจิ้งค่าน้ำ เอลอกแม่ผุ้แจเอลลกขาเอไลอสิโดเอ็มมนผู้ชายเอ็มมเสือเอ็มโนวาเยสเอ็นตะปูเอ็น o นสจมูกเอ็นนิสานกโอออกวัวเต่ฟูโอออร์เรนจ์มโอออก ดอกกล้วยไม้บิ๊กต้องดูชื่อหรอกพีพริกหมูพีพอดหม้อพีเพนปากาไม่ถึงอย่างนี้นะคะคิววีนพระราชนีคิวคิวต่อแถวคิว เคลือดกทาออรัหนูออริงแหวนออร์รถตบบุระอิสันแพชิอสซบสบู่อสชีร์ตเสื้อเชิออะไรนะอะไรสบู่นะคะซอบซอบซอบอิสโซอิสันแพชิอสซอบสบู่ i ส t, t, invasive, t ah room. An, we wedding, ้อเิ้ต T ท t o ยของเล่น T ที่ e ต้นไห้ T เต b l e โต๊ะ U อ r e เบร้าร่ U อังโคง U อุลิอนชุดนักเรียน V e วนรถตู้ w เวสเจอกัน V ไวโอลินไวโอลิน W ยูเอากําแพง W w o m ม n ผู้หญิง W window หน้าต่าง X X-ray x เคืองถ่ายเอกสาร X c e l l p o n e แล่นู๊ด l สีเหลือง v ย o ไข่แดงวายยองยลูกดิ่ง set z o o Sesu sum swas set 10 10 set senior